ใจกรอกจริง นะ
มยังภันเตวิสุงวิสุงรักขณัตถายะ ติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะ ทุติยัมปิมยังภันเตวิสุงวิสุงรักขณัตถายะ ติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะ ตติยัมปิมยังภันเตวิสุงวิสุงรักขณัตถายะ ติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ปาณาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
ปาณาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจาราเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจาราเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยะมัชฌะปมาทฐานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌปมาทัฏฐานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อิมานิปัญจสิกขาปทานิสีเลนะสุขติยันติสีเลนะโภคสัมปทา สีเลนะนิพุติยันติตัสมาสีลังวิโสทะเย
สาธุ
กล่าวสังฆทาน
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 อิมานิ มะยังภันเต ธัมมัฏฐปนานิ สะปริวารานิ ภิกขุสังฆัสสะ โอโณชยามะ สาธุโนภันเต ภิกขุสังโฆ อิมานิ ธัมมัฏฐปนานิ สะปริวารานิ ปฏิคันหาตุ อัมหากัง ทีฆรตัง หิตายะ สุขายะ ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวาย หนังสือธรรมะ พร้อมทั้งบริวารเหล่านี้ แก่พระภิกษุสงฆ์ ขอพระภิกษุสงฆ์จงรับหนังสือธรรมะ พร้อมทั้งบริวารเหล่านี้ เพื่อประโยชน์ เพื่อความสุข แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย ตลอดกาลนานเทอญ
สาธุ จะกรวดน้ำหรือไม่กรวด
อ๋อไม่เป็นไร
ไม่น้ำใจ ขออนุโมทนาทั้งสองท่าน นำมาถวายสังฆทานโดยเฉพาะเป็นหนังสือธรรมะ ซึ่งเป็นคำสอนของพระพุทธเจ้า ไม่ได้อ่านไม่ได้คิดไม่ได้ทำแล้วได้เกิดความรู้สึก เป็นงานในข้อธรรมะที่ประทับใจนำไปปฏิบัติ ย่อมเกิด ธรรมะสปายะ เกิดความสะดวกด้วยกันเห็นธรรมในธรรมปฏิบัติ อ่านได้เย็นใจสุขใจอันนี้เป็นอานิสงส์ ธรรมะนี่เป็นสิ่งสำคัญ ที่พระพุทธเจ้าบัญญัติไว้ถึง แปดหมื่นสี่พัน ธรรมขันธ์ ในพระไตรปิฎก เราก็เลือกมาที่ข้อที่ถูกอัธยาศัย มาอ่าน การเป็นการธรรมทานสัพพะทานังธรรมะทานังชินาติการให้ธรรมทานชนะ ถ้าทานทั้งปวงหมายความว่าดีที่สุด ท่านได้อ่านได้ได้ได้เกิดมีความรู้สึกดังนี้เป็นต้น เพราะฉะนั้นท่านทั้งสอง ให้ถวายพระธรรมะคำสั่งสอนก็ได้เห็นธรรมของพระพุทธเจ้า เกิดมาพบใดจะได้ ก็ได้มีสติปัญญา เหมือนครูบาอาจารย์ท่านแนะนำว่าพุทธบูชามหาเตชา ข้าพเจ้าบูชา พระพุทธเจ้าเกิดมาภพใดชาติใดก็มีอำนาจวาสนาบารมีธรรม ธรรมบูชามหาปัญญา ได้ปฏิบัติธรรมได้อ่านธรรมถือว่า พอเกิดในภพใดชาติใดก็ให้เกิดสติปัญญา สติปัญญา เหนือกว่าทุกสิ่งทุกอย่าง แม้แสงอาทิตย์แสงจันทร์เพียงแต่ ส่องมาสู่โลกได้เห็นความแสงสว่างแต่แสงสว่างของพระธรรมนั้นทะลุปุโปร่ง ตั้งใต้ดินทั้งบนฟ้า เพราะฉะนั้นธรรมะเป็นสิ่งสำคัญ ขอที่เกิดเกิดเกิดพบใดฉันใด หากได้มีธรรมะได้มีเกิดสติปัญญา ปัญญารัตนังเสถังปัญญาเป็นแก้วอันประเสริฐ แก้วแหวนเงินทองเหล่านี้เป็นของประดับกายแต่แก้วแหวนเงินทองพระธรรมนั้น ย่อมส่องไปถึงภพหน้าชาติหน้า ส่งให้เรามีเป็นมือปณิสัยเป็นปุถุชนยกตัวเป็นกัลยาณชนชนผู้งามด้วยศีลสมาธิปัญญาเป็นสติกขาอรหันต์ถ้าเรามีปัญญาธิการ สังฆบูชามหาปัญญา เกิดมาพบในชาติใด ก็ขอได้มีประ บูชาในบูชาพระอริยสงฆ์สมมติสงฆ์ขอให้เกิดมีโชคเกิดลาภท่านสรุปว่าบูชาจะปูชนียานัง การบูชาสิ่งที่ควรบูชาเป็นมงคลสูงสุดในนี้เพราะฉะนั้นก็ขออนุโมทนาขอท่านทั้งสองมีอายุวรรณะสุขภาละ อาโลกัญญะปฏิภาณธรรมสารธนสารสมบัติหากนึกปรารถนาในก็จงได้มียะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสากาลัง เอวเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิชิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวะสมิจตุ สัพเพปุเรนตุสังกปาจันโทปนรโสยถามณิโชติรโสยถาสัพพิติโยวิวัชชันโตสัพพะโรโควินัสสตุ มาเตภวะตวันตารโยสุขีติกายุโกภวะ อภิวาทนาสีริสานิจังวุฒาปจายโน ยะตาโลธัมมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพลังภวตุสัพพมังคลังละขันตุสัพพเทวตา สัพพพุทธา นุภาเวนะสัพพธัมมานุภาเวนะสัพพสังฆานุภาเวนะสัทธาโสธีภวันตุเต คงจะรู้จักท่านเจ้าคุณนิคากรกิติพิราชเจ้าคุณไพโรจน์ รู้จัก
ไม่รู้จัก
ปฏิ นี่ว่ารู้จัก ท่านมาพักนี่
อ๋อท่านมาจากวัด
เมื่อก่อน ปฏิพร ที่ทศเทพ
วัดตรี ครับครับ